สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาตอบคอมเมนต์นี้นะฮะ น้องถามเข้ามาว่า ผมขอวิธีเพิ่มแรงแขนกับไหล่หน่อยครับ แขนผมอ่อนมากครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็น อูมันมีหลาย part เลยอะ เดี๋ยวมาลองดูวิธีแรกก่อนนะฮะ วิธีเพิ่มแรงจากไหล่ก่อนดีกว่า เพิ่มไหล่สำหรับ BBoy ส่วนใหญ่มันจะเป็นท่าที่เน้นดันดันใช่ไหมฮะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเผื่อใช้ก็ไหล่ หลังแขน แล้วก็ forearm ท่าที่มันช่วยเพิ่มได้อันแรกเลยนะท่าไหล่ง่ายๆเลย จับอย่างนี้ครับ แล้วก็ พยายามดันตัวขึ้นมา เหมือนหกกบแต่ขาไม่ติด ค้างไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ อันนี้ทำสัก สามถึงสี่ เซตเวลาตอนหลังซ้อมเสร็จนะฮะ ท่าต่อมาครับ หกสูง อันนี้ไหล่เต็มๆเลย แขนมันอยู่ข้างบน ก็หกสูงแล้วก็ค้าง ค้างให้นานที่สุดครับ เท่าที่จะนานได้เป็นการฝึก balance แล้วก็ฝึกไหล่ไปด้วย หกสูงครับ จะกางขาหุบขา หรือว่าแยกขา ก็ได้ครับ อันนี้คือได้ไหล่หมดเลย ก็พยายามทำให้นานที่สุดจะเดิน ให้มันหรือว่าจะให้อยู่กับที่ถ้าเผื่อทำอยู่กับที่ได้ก็ดีครับ ประมาณนี้ เมื่อกี้ครับข้ามไปท่าหนึ่ง มันมีท่าตั้งศอกครับ ตั้งศอกอันนี้ก็โฮไว้ให้นานที่สุด ได้ไหล่เหมือนกันครับ ตั้งศอกคือท่านี้ ตั้งศอกคือเอาหัว เอาหัวลอยนะ ไม่ใช่ตั้งศอกแบบ ไม่ใช่ตั้งศอกแบบตั้งหัว ประมาณนี้ ก็ ทำสองข้างเลยก็ได้ ถ้าเผื่อทำทำได้แล้วข้างหนึ่งก็ลองทำอีกข้างหนึ่งดู ประมาณนี้ ขาก็เหมือนกันครับ ยังไงก็ได้ อะไรงี้ หรือถ้ายังตั้งศอกไม่ได้ก็ลองเป็นตั้งหัว ตั้งศอกแล้วก็ยก อันนี้ก็ช่วยได้ ตั้งหัว ตั้งศอก ยก แล้วก็ตั้งหัว ตั้งศอก ยก ช่วยได้ครับ พอหลังจากที่เราทำไอ้พวกสามท่านี้ได้แล้ว มันก็มี การหกสูงพิงกำแพงครับ ให้นาน ให้นานที่สุด ให้เกินหนึ่งนาทีได้ก็จะดี แล้วก็พอพิงกำแพงใช่ไหม เรา พอเราพิงกำแพง อุ๊ย พอหกสูงพิงกำแพงใช่ไหม เราก็ลองค่อยๆลงมาตั้งหัว แล้วก็ ดันขึ้นไป ถ้าเผื่อช่วงแรกๆอาจจะทำยากหน่อย แต่พอผ่านสามอย่างนี้แล้วจะทำได้ ทีนี้เพิ่มแรงแขนใช่ไหมครับ ถ้าง่ายที่สุดเลยนะ วิดพื้น เนี่ย เอาแขนประมาณ กว้างกว่าหัวไหล่นิดนึง ก็วิดพื้นครับ เซตหนึ่งให้เกินสัก ยี่สิบ ที สิบห้าถึงสิบห้า ให้เกิน สิบห้า ที เซตหนึ่งให้เกิน สิบห้า ทีก็ช่วยได้แล้วครับ อันนี้ถ้าเผื่อทำแนะนำให้ทำหลังซ้อมนะฮะ เพราะว่า มันจะทำให้เรามีแรง แล้วก็ไม่หมดแรงเวลาซ้อมด้วย ถ้าวิดพื้นนี้ช่วยได้เยอะเลย หลังแขน forearm ก็ช่วยช่วยได้ แล้วก็มีไหล่ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการดึงข้อ ดึงข้อก็ได้ได้ไหล่ได้ได้หลังได้หลายส่วนเหมือนกันครับ อะไรประมาณนี้ ทีนี้ขอเสริม ทีนี้ขอเสริมนิดนึงครับ วิดพื้นเนี่ยเรา สามารถวิดได้หลายแบบ ก็ถ้าทำแนะนำให้ทำเป็นเซตละกัน หลังซ้อมนะ เราสามารถเป็น Diamond Push Up ก็ได้ครับ เป็นมือติดกันอย่างนี้ อันนี้ก็จะช่วย หลังแขนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้อกด้วย จริงๆ Push Up มันได้อกได้ไหล่หมดเลย ประมาณนี้ แต่ไม่ต้องขาเดียวแบบผมนะ พอดีผมวางขาสองข้างไม่ได้ ในตอนนี้ เออ หรือว่าเราจะทำเป็น push up แบบกว้างอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็น push up แบบ ฮึบ คือ push up มันมีหลายท่ามาก อะไรอย่างนี้ อันนี้ช่วยได้เยอะ ก็มีวิดพื้นแบบแขนเดียวอะไรเงี้ย แขนเดียว วางขาไม่ได้แล้วไม่ถนัดเลย ประมาณนี้ แล้วก็ท่าที่เพิ่มแรงแขนเพิ่มการ balance กับพวกกับพวกท่า feet feet ขึ้นตั้งหัว ลง feet ศอกอะไรพวกนี้ คือท่าพวกนี้มันเป็นท่าที่ได้แรงมาก ไม่ต้องทำเร็วนะ ไอ้ท่าพวกนี้ ถ้าทำเร็วมันจะเป็นการ ฝึกการ balance มากกว่า ก็ทำช้าๆครับ feet ตั้งหัว feet ตั้งไหล่ ไอ้ตั้งศอก feet ตั้งไหล่ อะไรพวกนี้ครับ feet ขึ้นหกสูงคือทุกท่าเลย ทำแบบหยุด หยุดท่าละวิสองวิอะไรเงี้ย ลองไปฝึกดูครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆแล้วกัน มาตอบคอมเมนต์ เหนื่อยเลย